สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด World Market นะครับ คลองทวีวัฒนานะครับ ผมอยู่ที่ร้าน นาย กะเพราลุงอ้วนนะลุงอ้วนผัดกะเพราใช่ไหม ทีมงานลุงอ้วนนะฮะนี่ครับโอ้ใส่ชุดกันหลายคนเลยนะทีมงานนะครับตอนนี้ก็กำลังบรรเลงเพลงวิทยายุทธนะฮะ ผัดกะเพราหมูนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ร้านมีกะเพราอะไรบ้างครับ
กะเพราหมูสับอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยล้วนๆเลย ไม่มีกะเพราเนื้อนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะฮะก็จะมีการป้องกันนะครับ อันนี้คือเป็นที่ดูดควันนะฮะดูดควันดูดฝุ่น ดูด อะไรที่มันฉุนๆออกไปข้างนอกนะฮะเพื่อไม่ให้คนในร้านได้ไอได้จามกันนะฮะนี่ครับ โอ้ไฟใช้ต้องใช้ไฟแรงเนาะ นี่เป็นกะเพราไฟลุกนะฮะ กะเพราไฟลุกนะครับ โอ้ผัดกันหลายเตาเลยทางนู้นก็ใช่เหรอ โอ้นี่ก็ใช่นะเนี่ยหรือเตรียมไว้เฉย อ๋ออันนี้รวนไว้เฉยให้ทางนี้เป็นคนจัดการนี่ ครับโอ้กะเพราไฟลุกเฮ้ไฟลุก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 
เผ็ดน้อยค่ะ
มันอร่อยตรงที่ไฟลุกนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เผ็ดมาก
สูตรเด็ดเคล็ดลับอร่อยตรงที่ไฟลุกนี่แหละ นี่แล้วก็ปรุงรสนะครับ
ด็อกเตอร์สอง
นี่ดูไฟซะก่อนโอ้โหแม่เจ้า โอ้ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราเข้าไปปั๊บโอ้โหใส่เป็นกำๆเลยนะกำใหญ่มาก นี่
3ค่ะแล้วก็ด็อกเตอร์
นี่อะไรนะอะไรด็อกเตอร์นะ ด็อกเตอร์คืออะไรครับ
เผ็ดด็อกเตอร์ค่ะเผ็ดมาก
ด็อกเตอร์คือเผ็ดมากนี่สูตรเขานะฮะใครที่ยังไม่เคยติดตามชมในคลิปนะครับ มีด็อกเตอร์มีอะไรอีกครับ
มีเผ็ดกลางค่ะแล้วก็เผ็ดน้อยแล้วก็ไม่เผ็ด
อ๋อมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็ไม่พริก แล้วก็ด็อกเตอร์นี่เพิ่มพริกเข้าไปนี่นายเป็นด็อกเตอร์
นี่เป็นกลางครับ
อ๋อนี่เผ็ดกลางเหรอ
ครับผม
โอ้ ขนาดเผ็ดกลางนะเนี่ยดูพริกซะก่อน
มีด็อกเตอร์สอง
โอ้มีด็อกเตอร์สองด้วย
ใส่ไข่ทุกห่อนะคะ
อันนี้ราคา
25 บาทค่ะ
25 บาทนะถ้าไม่มีไข่ดาวนะถ้าไข่ดาวเป็น30ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่ครับ25 บาทได้เยอะมาก มีข้าวด้วยมีกะเพราด้วยนะฮะ ร้านพี่อ้วนนะครับ ร้านลุงอ้วนหรือว่าร้านพี่อ้วนผัดกะเพราเนี่ยฮะ ทวีวัฒนานะครับ ตลาด World Market นะครับตรงนี้โอ้โหอันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นด็อกเตอร์ครับ
เผ็ดด็อกเตอร์ตายแล้วงานเข้า เพราะวันนั้นผมไปถ่ายส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเผ็ดแบบนี้แหละ <laughs> ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ ตัวนี้พริกแพงทำไมถึงได้เอามากล้ามาทำแบบนี้ครับพริกราคาแพงแค่นี้
ก็อยากให้ลูกค้ากิน รู้รส
อ๋ออยากให้ลูกค้ากินแบบเสมอต้นเสมอปลายนะ ตามสูตรที่เขาต้องการกินนะฮะ อันนี้สำหรับคอเผ็ดกะเพราเผ็ดๆเลยนะฮะนี่ครับโอ้โหแม่เจ้าแดงโล่เลย โอ้โหดูคุณดู
กระทะต่อไปเริ่มเผ็ดน้อย
คุณดูซะก่อนโอ้โหเหลือเชื่อ นี่ไม่ใช่พริกสดธรรมดาพริกแห้งนะฮะ ดูดิโอ้โห ดูดิ นี่ครับอันนี้มีไข่ดาวด้วย อันนี้คือเผ็ดมากนะครับเผ็ดมากเผ็ดไฟแลบเผ็ดด็อกเตอร์นะ
มีเผ็ดน้อยไหม
โอ
เผ็ดน้อย
้
ปกติอะ ปกติไม่มีเผ็ดน้อย ของพี่ เอาสี่ห่อ มีเผ็ดน้อยมีเผ็ดน้อย
อ๋อเผ็ดน้อยอ๋อเขาจะทำทีละเลเวลนะฮะเผ็ดน้อยก่อน
น้อยสี่
เผ็ดน้อย4แล้วก็มีเผ็ดกลางแล้วก็มีเผ็ดมากแล้วก็ด็อกเตอร์อ๋อมี5 4 step
พี่แม่มีห่ออีกไหม
นี่
นั่นน้อง
สำหรับสาขาลุงอ้วนกะเพรา เผ็ดนะฮะ จะมี2สาขาที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับมีตรงนี้เป็นสาขาแรกนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขานะครับตรงนี้พี่อ้วนจะอยู่ตรงนี้นะครับ อีกสาขาหนึ่งเป็นของแฟนใช่ไหม
ครับผม
เป็นของเจ๊นะครับ แต่เฮียอ้วนจะอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้คือธรรมดาใช่ไหม นี่ครับ โอ้โหลุกอีกแล้วลุกอีกแล้ว นี่ครับมันอร่อยตรงนี้แหละตรงที่ไฟลุกนี่แหละนี่ คนผัดนี่ไม่แสบบ้างเหรอครับแสบหน้าแสบตาไหม
แต่ครับแต่มือครับ
แสบจนชินแล้วใช่ไหมโอ้แต่มีหน้าที่ผัดก็ต้องผัดนะ แต่โชคดีนะครับเขามีเครื่องดูดอากาศให้นะครับมันไม่เข้าปอดเข้าจมูก นี่ครับโอ้ไฟแลบไฟแลบ ว้าวนี่ มันจะไม่ใช่แบบร้อนอย่างเดียวนะฮะมันต้องเผ็ดมันต้องร้อนนะครับ นี่คนกรอกข้าวเอาไม่ทันเลยครับต้องนี่ฮะวางเลยฮะเพราะว่าคนซื้อพอวางเสร็จ คนเอาไปหมดเลยนะฮะต้องตักข้าวใหม่อีกแล้ว เห็นร้านเล็กๆแค่นี้มีพนักงานตั้ง6 คนเลยนะครับไม่น่าเชื่อเนาะ นี่ครับ เป็นประมาณ1ล็อกนะฮะ ลูกค้าก็ รู้กันนะฮะมาไม่ขาดสายเลยนะครับ นะฮะมาซื้อกันนะฮะเข้าแถวกันมาบางทีเขาบอกว่าเข้าแถวยาวเลยนะฮะ โอ้นี่ แม่เจ้า อันนี้เป็นน้ำมันธรรมดาเนาะไม่ได้ทำโชว์นะปกติมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ใช่มาถ่ายคลิปแล้วเขาทำโชว์ไม่ใช่นะครับ
ปกติครับ น้ำมันก็ไม่ได้ใช้นะ
อ๋อนี่ไม่ใช่นะใช้น้ำมันด้วย
ไม่ใช่น้ำมันครับ
เป็นน้ำมันในตัว
น้ำมันในตัวหมูเลย
อ๋อในเนื้อหมูเลยอ๋อประหยัดน้ำมันไปด้วยในตัวเลยนี่ ดีเลยนะครับ แม่เจ้าแม่เจ้าดูก่อน นี่เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราเข้าไปป้าบ ป้าบโอ้ ผัดกะเพราวันละกี่โลครับเนี่ย
ร้อยครับ
เป็น100 โลเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห แล้วทางที่คนขายเขาเด็ดมาให้ไหมหรือว่ามันเด็ดกันเอง
สั่งมาให้ทีครับ
อ๋อสั่งเขาแบบว่าเขาเด็ดมาให้เลยเนาะ
ครับผม
อ๋อไม่ได้มาเป็นต้นนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่ทันเนาะ
ใช่
ชุดแรกจะเป็นเลเวลแรกคือจะเป็นเผ็ดน้อยนะครับ
เป็นร้อยกี่ห่อครับ
4เผ็ดน้อย4พอเผ็ดน้อยเสร็จถ้าใครต้องการเผ็ดกลางเขาจะเอาพริกเพิ่มเข้าไปอีก
เผ็ดน้อยเป็น6
เผ็ดน้อย6แล้วจ้า
ใส่ไข่นะคะ
นี่นะครับ กะเพราลุงอ้วนนะครับลุงอ้วนกะเพราไฟลุกนะฮะ สาขาคลองทวีพัฒนานะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะสุดยอดกะเพราเหมือนกันนะเจ้านี้ครับ เป็นหนึ่งไม่รองใครไม่เป็นรองใครนะครับรู้สึกว่าเคยไปออกรายการหรือเปล่า
เคยครับ
เคยไปออกรายการแล้วด้วยนะยูทูบก็มาถ่ายนะครับ ช่องน้อง คนทางลาวมาถ่ายไปนั้น1 ล้านวิวเลยนะสำหรับคลิปที่นี่นะฮะ ก็ติดตามชมด้วยนะครับในคลิปของ SunitJo Travel นะครับ แล้วท่านนี้ทำไมไฟไม่ลุกอ่ะทำแบบคนนี้ไม่ได้เหรอเอาแบบลุกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยไม่ได้เหรอ อ๋อนี่เขาเรียกว่าลวนใช่ไหมอันนี้ลวน burn มาให้มันแบบ มัน คือแตกมันออกมาก่อนนะฮะนี่ โอ้มันก็ติดกระทะเหมือนกันเนาะนี่เสร็จแล้วก็ต้องไปล้างอ๋อนี่คนนี้เป็นหน้าที่ล้างกระทะนะครับคือเคลียร์กระทะนะครับให้มันเลี่ยมเอี่ยมอ่องนะฮะ แล้วก็จะมีแผนกที่2คือคนนี้จะ burn หมูให้มันแตกมันออกมานะฮะนี่ใครมีขั้นตอนนะพนักงานนะฮะ คนที่3คือช่างนะครับนี่ฮะมาดูขั้นตอนชัดๆเลยนะฮะไม่หวงสูตรหวงวิชานะครับสำหรับเฮียอ้วนนี่ครับเพราะสูตรของเขาก็คือสูตรเขาตายตัวอยู่แล้วนะฮะ แล้วนี่คนนี้ล้างกระทะ คนนี้ก็ มา burn ให้หมูแตกมันแล้วก็คนนี้ทำการชั่งนะครับทำการชั่งให้เป็นกิโลกิโลนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่า ตามสูตรใช่ไหมตามสูตรว่าจะได้กี่จานกี่จานอย่างเงี้ยนะฮะ มันต้องใช้เศษนิดนึงใช่ไหม1 กิโลเศษกับเศษใช่ไหม อ๋อเผื่อมันหดเหรออ๋อเผื่อมันแบบน้ำเนื้อมันออกมานะนี่ครับ นี่ step ที่4ก็คือ1 2 3 4 4ก็คือผัด step ที่5คือเป็นคน ห่อ นะครับ เป็นคนห่อแล้วก็เก็บแล้วก็มีคนเก็บตังค์นะฮะแล้วก็นี่ครับ ประมาณ5 step นะฮะ ในการทำนะฮะในแต่ละขั้นตอนนะฮะ
เดี๋ยวเรากระทะต่อไปนะคะ
นี่ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็ใส่ น้ำมันหอยพวกนี้แหละครับ แล้วก็มันจะมันอยู่แล้วในเนื้อของหมูนะครับ เลยไม่ใช้น้ำมันในการผัดเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ปรุงรสดีแค่นั้นเองครับพริกก็ใช้สูตรเป็นพริกแห้งนะ โอ้น่ากินมากเลย แต่ที่น่าดูน่าชมคือเขาจะ เปิดไฟแรงมากแล้วก็ทำแบบไฟลุกๆนะ ที่นี่จะยังไม่มีบริการทานนั่งทานนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะสั่งกลับบ้านนะครับ อันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนใช่ไหม
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเพื่อให้มันแบบ
ให้มันสุกนิดๆแล้วก็
อ๋อให้มันสุกแบบมีเดียมมีเดียมก่อนแล้วค่อยเอาไปผัดอีกทีนะฮะ
ตัวความเร็ว
นี่ครับ นี่ครับก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะสำหรับรสดีนะใส่นิดเดียวนะฮะ เพราะว่ามันจะมันอยู่แล้วนะครับ มันจะเผ็ดมันจะมัน กลมกล่อมนะฮะกับน้ำมันหอย เป็นสูตรง่ายๆนะครับสำหรับอาหารของไทยๆเรานะครับเป็นอาหารบางคนบอกว่าอาหารสิ้นคิดนะผัดกะเพราไข่เจียวอะไรพวกนี้นะเป็นอาหารที่ว่าสั่งง่ายที่สุดในบรรดา คนที่ไม่รู้จะสั่งอะไรกินนะครับ ก็คือผัดกะเพรานี่เองฮะ Pork basil ผัดกะเพรานะครับ with rice นะฮะ so spicy too hot คนผัดนี่คือเป็นคนในร้านเลยใช่ไหมคนอื่นไม่มีความสามารถหรือว่ายังไงหรือว่าคุณมีหน้าที่นี้โดยตรง
ครับผม
อ๋อเขาแต่งตั้งมาให้นี้โดยตรงเลย นี่นะครับ หน้าที่ของเขาโดยตรงนะเป็นคนผัดนะ เชฟกระทะเหล็กนะฮะเชฟกะเพรากระทะเหล็กนะฮะ นี่ผัดอันนี้คือเผ็ดน้อย ก็ทำเป็น3 6 9 10นะครับ ทั้งหมดคือถ้าเต็มโต๊ะนี่คือ10อันนี้คือเผ็ดน้อย10โอ้ กระทะหนึ่งได้ประมาณ10นะฮะ10ห่อ อันนี้คือ สำหรับคนที่ แบบว่าชอบอะไรที่ว่าราคาประหยัดนะฮะ25 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถกินได้นะ บางคนนี่เขาซื้อ2ห่อนะ2ห่อคือ50 บาทอิ่มจุกเลยนะฮะ เนี่ยลูกค้าก็คือแบบว่าไม่มีการที่ว่าจะขาดสายนะ ที่มา กินตรงนี้นะฮะซื้อตรงนี้นะฮะ
ใส่ อันนี้สามห่อไม่ใส่
นี่ครับได้เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะได้เยอะมาก นี่ครับ พอเสร็จแล้วก็ส่งไปให้คนที่รับหน้าที่หนักที่สุดคือคนนี้นะฮะเป็นคนล้างกระทะ <laughs> รับหน้าที่หนักกว่าเพื่อนนะแล้วก็คนนี้ก็ รับหน้าที่ไม่เท่าไหร่ครับก็คือเอากระทะคนหมูนะฮะลวนเขาเรียกว่าลวนก่อนนะ ลวนเสร็จแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักด้านนู้นนะฮะ ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4คือผักนะขั้นตอนที่5คือเอามา
อันนี้เผ็ดน้อย
ราดใส่ห่อนะฮะ
อันนี้เผ็ดกลางค่ะ อ๋อเผ็ดกลางสองค่ะ ของพี่เผ็ดน้อยหนึ่ง
แล้วก็จะมีขั้นตอนที่6คือเก็บตังค์นี่คือจบบริบูรณ์นะฮะสำหรับร้านนี้นะ
เอาไข่ไหมคะ
นี่ชอบมากแบบนี้ อ๋อ มันต้องเคาะจริงๆเนาะ ถ้าไม่เคาะมันไม่ขึ้นนะไฟนี่เนาะ แก๊สนี่ใช้วันละกี่ถังครับเนี่ย
สองถังครับ
วันหนึ่ง2ถังถังใหญ่หรือถังกลาง
ถังเนี่ยครับ
โอ้ถังกลาง
ถังข้าวถังนึงแล้วนี่ถัง
นี่2ถังนี่หมดนะฮะ เมื่อวานไปถ่ายร้าน ไก่ทอดนี่ใช้สองสามถังเหมือนกันนะฮะ ก็ตลาดนี้จะปิดประมาณสัก 3-4 ทุ่มเนาะ
ครับผม
คนก็จะหมดแล้วนะฮะก็คือรีบขายช่วงเย็นนะรีบทำรีบเอานะฮะ ต้องหากินให้เป็นนะครับมาทำงานตลาดแถวนี้นะฮะก็คือว่าช่วงเวลาเร่งด่วนคือ4 โมงช่วงพีค5 โมง6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่มนี่เวลา 4-5 ชั่วโมงเนี่ยต้องรีบคว้านะครับสำหรับเงิน ร้านไหนทำได้ก็ได้นะครับร้านไหนทำไม่ได้ก็คือนั่งตบยุงนี่ก็แย่นะครับสำหรับ การค้าขายในช่วง เวลานี้ฮะโดยเฉพาะช่วงวิกฤตโควิดด้วยเนี่ยฮะก็ต้องนะครับคนก็ อาจจะน้อยลงไปนิดนึงนะฮะ แต่ร้านผัดกะเพรานี้ ก็ยังมีคนมากินอยู่ประจำนะฮะไม่ขาดสายเลยนะครับ จะไม่เหมือนร้านอื่นๆนะฮะเป็นร้านที่ชื่อดังนะครับพี่อ้วนกะเพราไฟลุกนะฮะ หรือว่าพี่อ้วนลุงอ้วนกะเพรา